สวัสดีครับพี่น้องว่าเป็นลุยสานครับ มื้อนี้ครับวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ครับพี่น้อง บ่าวเปพาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนำกันครับ นี่ครับสำหรับเมนูครับพี่น้อง ปลาทูทอดครับ เมนูที่สองนี่ครับพี่น้อง ผัดผักครับผมผัดผักบุ้ง กินง่ายๆครับพี่น้อง เมนูที่สามนี่ครับ เป็น กะเพราหมู เพียพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับ ผัดเองกินเองอยู่หอพักครับพี่น้อง นี่ครับมีทั้งหมด สามเมนูครับพี่น้อง พู้นนะเบิ่งเนื้อหมูเปียง ตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาครับมา